จัดไปฮะ
เอาเหรอ
Honda ADV 150 นะครับผม คันนี้ปี 2020 นะ ดูสภาพดิ
ใช่
โคตรหล่อเลยนะปอน
เลี่ยมขับดี
สภาพโดยรวมสวยปะสวยมากอะให้ทายเลขไมล์เท่าไหร่
สวยดิแล้วมีพวกเนี่ยเขาเรียกอันนี้เขาเรียกอะไร crash bar ป่ะ
crash bar เนี่ย
crash bar
บอกว่าไมล์หมื่นกว่าก็เชื่อ
ใช่
เพราะว่ารถ service ใหญ่เรียบร้อย
นี่เนี่ย
ยางเยิงใหม่หมดเลยนะครับผม
ดูดิ เลี่ยมด้วยขับดีด้วย
นะ
มาลองขับแล้วจะรู้ว่าคุ้มจริงคันนี้
โคตรหล่อเลยอะ
มีกระจกหน้าด้วย
เรียกกระจกหน้า ชิวหน้า
<laughs> อ๋อ ไอ้รอยขำไอ้รอยขำก็กูไม่เป็นน่ะ
ดูของแต่งมีอะไรบ้างฮะ มีชิวหน้า ชิวหน้ากาดซ้ายขวา
ดูเนี่ย ใช่
นี่ตะแกรงหน้า crash bar เต็มคัน
เนี่ยเอ้ยดูดีว่ะ
รถสวิตใหญ่เรียบร้อยนะครับผมแล้วดูดิ ยางใหม่ รถสวิตศูนย์ตลอดนะ แล้วเราก็จัดสวิตใหญ่ไปแล้วนะครับผม เบาะแต่ง
อุ้ยแต่งเยอะ แต่งมาเยอะ
เบาะแต่ง
<laughs> บอกแต่งอีกแล้วบอกว่าแต่งมาเยอะ
ไฟท้ายก็แต่งนี่เฮ้ย
<laughs>
ผิด
ของหมอน ของหมอน
เล่นไม่ เล่นผิดเท่าที
เอาดีๆดิผมมาเท่ๆ
เมื่อกี้พูดไปเท่าไหร่ปะบอกว่าไม่หมื่นกว่าแต่จริงๆแล้ว
ไม่ 63,000
ไม่63,000นะครับแต่รถสวิตใหญ่ไว้หมดแล้ว
ใช่
พร้อมใช้เลยทีเดียวเชียวไม่รู้ขายเท่าไหร่แต่ที่เราขายอยู่ที่
54,000
54,500 สามารถต่อรองได้นะครับผมสำหรับเจ้า
ใช่
Honda
ดูดิ
ADV 150 นะ แต่ไปทัวริงก็ได้นะใช้งานได้นะ
ใช่มันได้หมดเลยขับทางไกลแบบขับไปทริปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยผมว่าสบายใต้เบาะก็กว้างนะ
ไม่รู้มึงจะไปไกลใช่ไหม
ไม่ เอาอีกแล้ว
ไปที่ไหน
พี่เอาดีๆนี่ใต้เบาะกับเบาะแต่งเนี่ย
อ๋อ ตลอดอยู่ต่างเรื่องอยู่ใต้บอ แล้วก็บอแต่ง
ใต้เบาะ เนี่ย ใหญ่จริง
ใต้เบาะ
ไอ้แต่ใต้เบาะ ใหญ่จริงข้างใน
แล้วเป็นเบาะแต่งด้วยนี้นะ
ใช่ ไปดู
จัดไปนะครับผมนะให้ปอนขายไปดูเมื่อกี้ปอนสูง
มันโดนนัดได้เหรอ
ได้มึงทำได้ปะล่ะไม่ได้ยังใหม่กูรู้เลยเดี๋ยวมึงแชทแน่จะให้โดนัทตรงเนี้ย
ได้เหรอ
<laughs> เป็นไงปอนสูง160น้ำหนัก80กว่าแต่ดูปอนขับยังเท่เลยนะ ขาเขินไม่ต้องพูดถึงยังไงก็ถึงอยู่แล้วนะครับผมสำหรับเจ้า Honda ADV 150 ปี 2020 รถมือเดียว service เรียบร้อยนะครับผม
นิ่มจริง
พร้อมใช้งานเลยนะ
เชื่อผมเอาไปเถอะคันนี้มาเอาเลย
อ่ะเบาๆนะบอลขออนุญาต
อ่ะเนี่ยให้ฟังเสียงเอ้าอันมันตั้งไงพี่ไอ้ที่มันไม่ให้มันดับไอ้เนี้ย
อ่ะเดี๋ยวบิดสตาร์ทหนึ่งที ไม่ใช่กด
อ๋อบิดอ๋อนี่เหรอ
ใช่เล่นก็ปิดข้างบน ไอตัวนี้ก็คือทำงานปกติหมดนะครับผมระบบไฟใช้งานได้หมด
อ๋อ อ๋อ
โค้ดไม่ขึ้นเสียงเครื่อง โคตรเงียบเลยอ่ะ
เงียบเงียบ
เงียบนะ
ใช่
ไปตรงไฟท้ายแต่ง บอลกำเบรกอยู่อ่ะโอเค ไฟท้ายแตะโหดูฟังเสียงท่อเสียงเครื่องเสียงอะไร เริ่มไม่เงียบกับเสียงมันกำเบรก
<laughs> เอาดีๆเอาดีๆ
เลย เนอะสมบูรณ์นะคันนี้
อืม
แล้วโอ้โหไม่บอกว่าไมล์60,000นี่ไม่เชื่อเลยนะ
โอ้ย
จากสภาพรถนี่โอ้โห
ขับดี
เนอะ
แล้วมันแรงนะความรู้สึกผมว่าเมื่อวานที่ขับ มัน
เอาไปวิ่งของมานี่ว่า
เมื่อวานผมเอาไปลองขับอยู่
จัดไปฮะราคาอยู่ที่
54,500
ใช่ครับผม 0891218309 ผมอาร์มจากร้านARM UTCC นี้รับสายอยากให้มาดูตัวจริงนะครับรถอยู่สมุทรสาครพระราม 2ใกล้กับวัดสามพันท้ายนรสิงห์นะครับผม
ถ้ามาไม่ถูกไงก็โทรมานะครับ
นี่ 0891218309 นะครับผม
<laughs> ร้าน RMUDC อยู่วัดสันพันท้าย
ขอบคุณมากครับ
ถ้ามาไม่ถูกไงโทรมานะครับเบอร์
มันพูด3รอบแล้วเบื่อตัดด้วยเลย <laughs> ขออนุญาตทนฟังไว้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเอ้ยขับนิ่มจริงเชื่อผม
ปอนขับนิ่มจริง
คันนี้
เนี่ยเหมาะกับปอนมากเลยเพราะมันไม่ต้องเลียคลัตช์ไอ้ปอนขับรถจริงๆมันเลียคลัตช์เนี่ยอันนี้เป็นออโต้ไง
ดูดิแบบว่าโค้งเคิงแบบ
หล่อจัดสวัสดีครับ
อุ้ยอุ้ย